ร้าน ร้านน้ำเต้าหู้ เจ้าดังในจังหวัดน่าน
สามบาทแล้วป่าด้วยนะ สามตัว ตามเลยค่ะเบอร์หกสามนะคะหก เบอร์หกสี่
หกเก้า
หกเก้าหกเก้ามีไหมหกเก้า เบอร์หกเก้าค่ะ เอาเจ็ดสิบต้องเอาแล้วค่ะ
<laughs> เอาปาท่องโก๋เจ็ดตัวเจ้าแล้วก็ เอานมสด ไม่หวาน หนึ่ง อันนี้หนูเสียบแล้วนะ น้ำขิงไม่หวาน
เอาแป๊บนึงนะ
ใส่อันนั้นตัวก็ได้ไอ้ไหมวะเต้า
ขอใส่น้ำตาลไหม
บ่ใส่น้ำตาลเลยจ้ะแล้วก็ใส่อย่างก็เต้า เต้าหู้เต้าหวย
เต้าห้วยนั่นน่ะ
เออนั่นน่ะแม่ <laughs> เกิดบ่ออกแน่มันอยู่ในหัวนี่
เต้าห้วยก็เลยจำมาได้
รูปอยู่ในหัวแต่ว่ามันติดติดปลายปาก แต่ได้เจ้า
เป็นสี่สิบเจ็ดบาท
แต่ได้สี่สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ห้าไปยัง อ๋อกำลังมานะ
โอนโอนไปแล้วนะจ๊ะ
อ้าว อ้าว ใจว่า
กินคนเดียว ขอบคุณเจ้า
เบอร์เจ็ดหนึ่งนะเจ้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ้า